สำหรับใครนะคะที่เตรียมกระดาษกับปากกามาเรียบร้อยแล้ว อยากจะมาบอกอุ้ยอาจารย์ ชีวิตตอนนี้การเงินติดขัดนะคะ เราไม่รู้จะทำยังไงดีทำบุญก็แล้วนู่นนี่นั่นก็แล้ว ตอนนี้อาจารย์อยากให้ทุกท่านนั้นมาสังเกตค่ะ เราจะมาเรียนรู้นะคะ การปรับฮวงจุ้ยนะคะ DIY คือฮวงจุ้ยที่ทำหรือแก้ไขด้วยตัวคุณเอง ซึ่งวันนี้อาจารย์นะคะจะเสนอนะคะในช่วงหรือในส่วนของห้องน้ำนั่นเอง เราจะบอกปัญหาก่อนแล้วก็มาดูว่าห้องน้ำคุณเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าใครนะคะมีห้องน้ำหลายห้อง เอาห้องน้ำที่เราเป็นห้องน้ำอาบน้ำหลักนะคะ หรือนะคะถ้าสมมุติว่าใครบ้านมีห้องน้ำ2ห้องเนี่ยจะดูจะเช็คห้องน้ำเนี่ยทั้ง2ห้องก็ไม่มีใครว่านะคะ ซึ่งนะคะบอกได้เลยนะคะว่าฮวงจุ้ย DIY นี้อยากให้ทุกท่านนั้นปรับฮวงจุ้ยในห้องน้ำเป็นด้วยตัวเองนะคะอ่ะมาที่ใครก็ตามที่มีความรู้สึกว่าเก็บเงินไม่อยู่เก็บเงินไม่อยู่มันเกี่ยวกับดวงชะตามันเกี่ยวกับอะไรหลายๆอย่างแต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกนะคะกับฮวงจุ้ยในห้องน้ำสังเกตเลยใครที่เก็บเงินไม่อยู่นะคะ สืบเนื่องนะคะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลจากพลังฮวงจุ้ยในห้องน้ำของคุณนั้นเสีย นะคะ เสียอย่างไร คุณผู้ชมเป็นไหมในห้องน้ำอ่ะวางไว้เต็มเลยสบู่เหลือก้อนติดหนึ่งนะคะ ขวดแชมพูขวด ครีมอาบน้ำวางไว้เต็มไปหมดเลยเหลือค่อนขวดก็วางมันไว้ ไม่รู้ว่าจะโชว์เอาไว้ทำไม ดังนั้นใครที่สบู่เนี่ยเหลือก้อนติดเดียวไม่สามารถใช้งานได้นะคะ ก็ถุงพลาสติกไปโกยมันออกมา ใครที่ขวดแชมพูถ้าสมมติว่าเหลือใช้มันให้หมดนะคะ แล้วก็ทิ้งขวดไปซะอย่าวางเรียงกันเยอะแยะในห้องน้ำโดยเฉพาะบางคนเนี่ยไม่ได้มีแค่สบู่กับแชมพู บางคนมีถาดสบู่ที่แตกแล้ว บางคนมีไอหัวแปรงที่ด้ามมันอาจจะหลุดไปด้วยการขัดที่รุนแรงหรืออะไรก็ตาม หรือบางท่านเนี่ยมีไอตัวเขาเรียกอะไรนะที่ห้อยหมวกอาบน้ำห้อยผ้าขนหนูที่มันแตกหักราวแตกหัก แก้ไขให้เรียบร้อย มิฉะนั้นการเงินของคุณนั้นจะติดขัดแน่นอนนะคะ ดังนั้นใครที่มีปัญหาการเงินติดขัดเนี่ยลองไปเช็คตรงนั้นดูนะ อะไรที่หมดแล้วเอาถุงขยะไปอันนึงไปโกยมันออกมาทำให้มันโล่ง และจะทำให้พลังของเราเนี่ยเราจะนะคะ มีพลังที่ดีในการที่จะไหลในเรื่องของการเงินมากขึ้น อยากให้ทุกท่านลองไปสังเกตดูนะ ต่อมาถ้าใครมีปัญหาอยู่บ้านแล้วบริวารไม่เชื่อฟังเลยบ่นตั้งแต่เช้ายันเย็นปากเปียกปากแฉะบริวารไม่เชื่อฟังหรือฟังแล้วแบบดื้อตาใสอะโอเค ทำไหมไม่ตอบ แต่สุดท้ายก็ไม่ทำเนี่ยอยากให้คนนั้นแก้โดยอะไรเราดูก่อนว่าห้องน้ำเราเนี่ย นะคะมันฮวงจุ้ยเสียหรือเปล่าเสียอย่างไร ขออภัยค่ะชักโครกเราเนี่ยตรงกับประตูหรือเปล่าคือเหมือนกับว่าเปิด ประตูออกมาเห็นคนนั่งชักโครกหรือเปล่าถ้าเห็นตรงนั้นต้องแก้นะเพราะว่าจะทำให้บุตรบริวารไม่เชื่อฟังนะคะดูให้ดีหรือ ชักโครกเราเนี่ยตรงกับกระจกหรือเปล่าบางคนมีซิงค์ล้างหน้าไงแล้วชักโครกอ่ะ เรานั่งมองเราเห็นกระจกหรือเปล่าถ้าเห็นต้องรีบเปลี่ยนมิฉะนั้นบุตรบริวารไม่เชื่อฟังและจะมีปัญหาอย่างไรคือ บุตรบริวารมีโอกาสอกตัญญูถ้าคุณมีแม่บ้าน มีลูกน้องที่บริษัทจะไม่เชื่อฟังเลยแทงข้างหลังคุณเลื่อยขาเก้าอี้นะคะอันนี้ซีเรียสนะลองไปปรับลองไปแก้ดูต่อมานะคะสำหรับใครที่มีโชคลาภติดขัดโอ้ยอาจารย์เฉียดไปเฉียดมามันเกิดจากอะไรนะคะไปดูในห้องน้ำของคุณเลยว่า มีอุปกรณ์ในห้องน้ำแตกหักหรือเปล่าบางคน ชักโครกฝาไม่มีที่ชักโครกบางคนสายฉีดใช้การไม่ได้หัวหลุดสายขาดเปลี่ยนใหม่หรือเอาออกไปเลยก็ได้นะคะหรือบางท่านเนี่ยมีน้ำรั่วน้ำซึมนะคะน้ำขังนะคะอย่างเช่นพวกน้ำรั่วน้ำซึมน้ำขังเนี่ยว่าไอ้ก๊อกเนี่ยโอ้ยค่าน้ำถูกให้มันหยดไปเหอะวันละหยดวันละหยดวันละหยดเนี่ยไม่ได้นะคะเพราะมิฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้โชคลาภติดขัดหรือเฉียดไปเฉียดมาดังนั้นไปเช็คให้ดีไปเปลี่ยนให้ดีอย่าให้อุปกรณ์ในห้องน้ำแตกชำรุดโดยเฉพาะกระจกสองหน้าที่มันเป็นบานสองหน้าถ้ามันแตกมันร้าวยกมันออกไปทั้งบานหรือเปลี่ยนบานใหม่ดีที่สุดนะคะไม่ฉะนั้นโชคลาภของคุณนั้นติดขัดแน่นอนหรือได้มาก็จะต้องไปการให้คนอื่นไปต่อมาถ้าสมมติว่าในบ้านของคุณนั้นมีคนสุขภาพไม่ดีโอ๊ยป่วยออดๆแอดๆเข้าโรงพยาบาลออกโรงพยาบาลเป็นเรื่องปกติทุกวันนะคะทุกเดือน ดูว่าห้องน้ำของคุณเนี่ย ชักโครกอ่ะหันหน้าไปหน้าบ้านหรือเปล่า คือให้ดูประตูหน้าบ้านไม่ใช่ประตูรั้วนะคะคือมันมีประตูรั้วเข้ามาถูกไหมเสร็จแล้วมันจะมีประตูหน้าบ้านให้ดูว่าหันหน้าไปทางประตูหน้าบ้านหรือเปล่านะแต่ถ้าบ้านใครประตูหน้าบ้านไม่มีประตูรั้วก็ดูประตูรั้วนะคะบางคนอยู่คอนโดก็ดูว่าหันหน้าไปหาประตูห้องคอนโดห้องคอนโดคือก่อนเข้านะไม่ใช่ห้องนอนคอนโดห้องคอนโดนะคะหรือห้องพักหอพักก็ให้ดูนะคะเอาประตูที่เป็นแต่ละห้องเป็นหลักเพราะนั่นคือถือว่าเป็นอาณาเขตถ้าเป็นอย่างนั้นแน่นอนค่ะสุขภาพของคุณนั้นเจ็บปวดบ่อยแน่นอนและที่สำคัญอาจจะเจอก้อนเนื้อโรคร้ายได้ไปเช็คนะคะต่อมา ใครที่ความรักไม่สมหวัง โอ้ยอาจารย์ พอจะรักใครเนี่ยเลิกทุกทีหรือพอจะคบ3 เดือนปุ๊บเลิกบางคนแบบคบเนี่ยโอ้ยอาจารย์ไม่เคยคบใครถึงปีเลยไปดูห้องน้ำที่ตัวเองใช้ว่ามีเศษผม เศษขยะกองอยู่ที่ท่อหรือเปล่าคือบางคนเอาน้ำไม่ลงก็ช่างมันไม่สนใจหวีผมไปโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยผมกองไปเลยถ้าคนโบราณเขาจะไม่ได้เลยนะ ถ้าผู้ชายหรือสามีเนี่ยเห็นผมผู้หญิงในห้องน้ำหรือไปเหยียบทับผมผู้หญิงในห้องน้ำเนี่ยโบราณเขาว่ามันจะทำให้ของเขาเรียกว่าอะไรนะบุญบารมีในตัวผู้ชายเสื่อมดังนั้นใครที่เรารู้ว่าเราเป็นภรรยาเรารู้ว่าเราจะต้องใช้ห้องน้ำรวมกับคุณพ่อเรารู้ว่าเราต้องใช้ห้องน้ำรวมเนี่ยพยายามหวีผมแล้วนะรีบนะคะเอาเศษผงเนี่ยไปทิ้งให้เรียบร้อยเศษผมนะหรือบางคนทาแป้งนะทาโปะเข้าไปเลยเลอะเต็มกระจกไปหมดนะคะมันจะทำให้ชีวิตของคุณในเรื่องความรักไม่สมหวังอันนี้เรื่องจริงหรือบางทีเนี่ยลองไปเช็คดูว่าเอ๊ะพ่อแม่เราทะเลาะกันบ่อยเหลือเกินว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะเราเป็นลูกเนี่ยเราลองขึ้นไปดูซิห้องน้ำพ่อแม่เนี่ยมีแป้งเต็มพื้นหรือเปล่าแป้งเต็มพื้นเนี่ยนะคะบางทีเนี่ยพ่อลื่นพ่อด่าแม่ก็กลายเป็นเรื่องทะเลาะกันนะดังนั้นก็ต้องลองดูว่าแป้งเลอะพื้นหรือเปล่าหรือมีเศษผมนะโดยเฉพาะเศษผมเนี่ย ไม่ให้มีนะจริงๆนะบอกเลยใครไม่ถืออาจารย์ค่อนข้างถือนะเพราะว่าคนโบราณจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าโดยเฉพาะเพศชายเนี่ยเขาจะไม่เหยียบเส้นผมผู้หญิงคือเหมือนกับว่าบางคนนะผู้หญิงที่แบบผมหลุดร่วงแล้วมันเหมือนเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรนะมันหลุดออกจากผมไปแล้วมันคือขยะถูกป่ะแล้วจะให้แบบผู้ชายอะไรเงี้ยหัวหน้าครอบครัวไปเดินย่ำขยะที่มันอยู่ในห้องน้ำบางคนแบบเอาเศษผมแล้วติดออกมาขึ้นเตียงด้วยอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคดังนั้นนะคะปรับให้เรียบร้อยนะคะดูแลทำความสะอาดให้ดีนะคะเพราะบางคนเนี่ยบางคนก็ถือจริงๆคนที่เขามีฐานะหรือคนที่เขาประสบความสำเร็จคนที่ชีวิตคู่เขาสมหวังเขาถือเรื่องนี้จริงๆลองไปนะคะดูว่าเอ๊ะ5อย่างที่อาจารย์พูดไป5ปัญหาที่อาจารย์พูดไปเรามีอันไหนบ้างแล้วก็ปรับนะคะให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้นและนี่คือเคล็ดลับดีๆนะคะเกี่ยวข้องกับการปรับฮวงจุ้ยห้องน้ำ